<laughs> พูดไม่ถูกพูดไม่ถูก พูดไม่ถูกก็ไม่ต้องพูดเนาะจ้ะ ก็โอ้ยสวยลูกชายก็หล่อพ่อกับแม่ก็โอ้ยสุดยอด <laughs> มีเพื่อน ไม้สวยๆสวนหย่อมเยอะแยะเลยค่ะในกรุงเทพนะคะ อ่าส่วนแม่ไหมก็ อยู่ทุ่งนาเลี้ยงหลาน <laughs> ไป ผสมผสานกันไป ค่ะ วันนี้แม่แนนก็จะรับปริญญาแล้วขอให้รับจริงๆเนาะดำเนินชีวิตไปยังไง อ่าจ้ะก็ เพื่อนก็จะได้ติดตามต่อเนื่องว่า โอ้ยแม่แม่สวยนะป้ายแดง จ้า ชมไอ ชมพระโคให้ให้ป้าด้วยนะมาย้อนหลังให้แม่ไหมก็ เพื่อนสวยนี่แหละแนะนำมา ย้อนหลังได้มันได้นาทีเยอะนะแม่ไหม ขอบคุณค่ะมาส่งพลังบวกนะคะ ค่ะสวัสดีแม่แนนสวัสดีค่ะเนาะ สองวันนี่แหละค่ะ ก็พยายามเคลียร์หลังบ้านอยู่ค่ะ แปดโมงเช้าค่ะแม่ไหม แปดโมงเช้าเนาะคนเนาะมี เราก็ไปได้ความรู้ ได้ความรู้เราก็เอามาพัฒนาตัวเราแล้วก็ถ้าเรา มันมีไปช่วยดันแม่ไหมช่วยดันแม่ไหมจ้ะ พอพอดันเสร็จแล้วก็ต้องมาช่วยกันอ่าดูหลังบ้านนะ แม่ไหมขอบคุณมากๆเลยค่ะแวะมาให้กำลังใจเนาะ ดีใจกับแม่แนนเด้อแม่แนนจะรับปริญญาแล้ว ไหมเนาะสวัสดีคุณยายไหมนะคะ ค่ะสวัสดีจับมือกันเนาะแม่ไอ้ น้องไหมหรือว่ายายไหมองค่ะ ได้เลยค่ะแม่ไหมยินดีค่ะค่ะเพื่อนสวย เพื่อนสวยเขาก็ ให้คำแนะนำมาว่าการที่เราอ่าไลฟ์สดแล้ว มีมีเพื่อนเข้ามาดูเยอะๆนะ สวัสดีค่ะคุณพระตั้งหาย มนตรีแก้วใส่กำ สวัสดีเพื่อนค่ะเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะที่ อ่า ใน คณะหมอลำแล้วเนาะลำอายะค่ะค่ะแม่ไหม ก็ เขาครบหกหมื่นนาทีแล้วเขายังเคลียร์หลังบ้านไม่เสร็จจ้าก็เลยไปไหนไม่ได้สวัสดีค่ะเพื่อนสวย หกดวงตานะคะ หกดวงตาที่มาให้กำลังใจกันเนาะ แม่สุชาดาว่าจะ ไปพูดกับใครค่ะ เออแต่ ก็มีความตั้งใจเนาะว่าถ้าจะต้องแก้ให้ได้แต่ก็ในที่สุดนะป้ายแดง จ้า ชมไอ ชมพระโคให้ให้ป้าด้วยนะสิบนาที สวัสดีค่ะพี่คำใหม่ <laughs> โอ้ไม่เจอกันนานเนาะพี่คำใหม่เนาะ อ่ามัวแต่วุ่นวุ่นอยู่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวคน แล้วก็เปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้ะเปิดค่าการมองเห็น เนาะ ตอนนี้ก็ เป็น creator มือใหม่ป้ายแดงจ้าโปรไฟล์ โอ้จำได้รู้แล้วว่าใครเนี่ยอ๋อสวยขึ้นทุกวันเลย สวัสดีเพื่อนร่วมห้องทุกคนค่ะ แม่หมายก็ได้มาจากเพื่อนสวยนี่แหละ ขอบคุณมากค่ะค่ะแม่ไหมบอกขอบคุณมากนะคะค่ะขอบขอบคุณมากๆเลยค่ะแวะมาให้กำลังใจเนาะ ดีใจกับแม่แนนเด้อแม่แนนจะรับปริญญาแล้วไปพูดกับใครค่ะ เออแต่ ก็มีความตั้งใจเนาะว่าถ้าจะต้องแก้ให้ได้แต่ก็ในที่สุด ทักทายเพื่อนรอบห้องก็ทักทายได้เลยค่ะ นะคะ เพื่อนสวยแม่ไหมขึ้นตีสี่ค่ะ ภาพสองภาพก็ได้วันละสองภาพ สตอรี่ สอง ภาพนิ่ง ไม่ค่อยสบาย จะไลฟ์ทุกวันวันละสามสิบนาที จ้ะ ช่วงนั้นน่ะไลฟ์ทุกวันวันวันละชั่วโมงเนาะไอ้ช่วงที่ ใหม่ๆน่ะ ตัวคน แล้วก็เปิดค่าการมองเห็นเนาะจ้ะเปิดค่าการมองเห็น ก็มาปิดไลฟ์ให้ค่ะมาปิดไลฟ์ให้ ก็จะลงแล้วค่ะพี่ยุพาขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่สมัยเนาะสวัสดีเพื่อนร่อมห้อง อ่ายายไหมพาชิมพาเที่ยวก็สวัสดี ทุกคนค่ะขอบคุณไปเนาะเก็บไว้ เนาะเก็บไว้เก็บไว้ <laughs> หัวเราะฮ่าฮ่า ถ้ามีเพื่อนอยู่ด้วย เนาะการอ่าเข้าถึงก็เต็มเต็ม ค่ะ ถ้าเราไลฟ์นานเกิน สวัสดีค่ะ ไลฟ์สดยืนยันตัวตนค่ะ แม่สวยเขาก็แก้ได้เนาะ ทุกคนก็มีความรู้ให้กันค่ะเนาะความรู้ให้กันสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะเพื่อความมั่นใจเนาะแม่แนน <laughs> ขอบคุณแม่ที่เป็นกำลังใจให้เสมอจ้ะ <laughs> นะเขาบอกเขาจะต้องแก้ข้อสองให้ได้เลยก็ว่าเงี้ย ในที่สุดเขาก็แก้ได้ค่ะ แม่ไหม ทุกกำลังใจกันค่ะ ไลฟ์สดยืนยันตัวตนค่ะสวัสดีค่ะคุณ เอ ไอ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆสามอย่างเนี่ย ต้อง ลงทุกวันทุกวัน ค่ะวันละ เราก็จะได้นาที อ่า อยู่สามคนก็จะได้ ไลฟ์ทุกวันใช่ไหมคะให้สัก อ่าอ่าสองสามไลฟ์ เพิ่มเพิ่มพลังบวกเข้าไปสักหน่อยเนาะ อ่าถ้าน้องเอไม่มีเงินแล้วใครจะมีเนาะ อืมน้องเอไม่มีเงินแล้วคนอื่นจะเป็นยังไงมั่งเนาะเนี่ยก็จริงค่ะแต่ว่า มาไม่นานแล้วก็ไปมาไม่นานแล้วก็ไป ก็จะได้นาทีน้อย ค่ะก็จะได้แต่ถ้าน้องเอไม่มีเงินแล้วใครจะมีเนาะ อืมน้องเอไม่มีเงินแล้วคนอื่นจะเป็นยังไงมั่งเนาะเนี่ยนะ กี่โมงเดี๋ยวไปให้กำลังใจจ้ะเพื่อน เพื่อนอยู่ด้วยเยอะมันก็การเข้าถึงมันก็เต็มร้อย เต็มร้อยนะคะเพื่อนอยู่ด้วยกันเนาะ ตอนนี้ก็ เป็น creator มือใหม่ป้ายแดงจ้าคนค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่จ้า อ้าว ก็กดตรงไหน <laughs> เนาะเห็น ไปฟังหลายๆช่อง ตอนนี้ไลฟ์ทุกวันค่ะเพื่อนกี่โมงคะวัน เราไลฟ์ทุกวันแล้วก็เปิดการมองเห็นไปด้วย แม่ก็เลยว่าจะไลฟ์ประมาณสามแล้ว <laughs> พี่ยุพาเพิ่งเข้ามาเดี๋ยว รอทักทายพี่ยุพาก่อนนิดนึง นานมาแล้วสวัสดีแสงอย่างมากเลย ค่ะ เดี๋ยวรอรอคุณพี่ยุพานิดนึงเดี๋ยวก็จะลงคิดถึงจ้าคิดถึงนะคะ จ้าขอบคุณมากเลยค่ะที่แวะเข้ามา ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะคะเชื่อมต่อช้าเชื่อมต่อช้าอยู่นั่นแหละ พอไลฟ์สด จ้า ขอบคุณมากแล้วก็แชทหากันหลังบ้านก็ได้ ก็ คุยได้ค่ะแม่ไหมเป็นเพื่อนกันได้แล้วก็ อ่ารุ่นสวสวเหมือนกัน ก็มาปิดไลฟ์ให้ค่ะมาปิดไลฟ์ให้ ก็จะลงแล้วค่ะพี่ยุพาขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ อ่าคุณ เอ ไอ นะคะ มาไลฟ์ อาจจะ อาจจะหยุดไลฟ์วันอาทิตย์อ่าแล้วเพื่อนคนสวย สวัสดีจ้าเพื่อนสวยเนาะป้ายแดงใหม่ๆ แม่ไหมก็ป้ายแดงแม่แนนก็ป้ายแดง ค่ะ ไหนพี่สมัยเนาะสวัสดีเพื่อนล่อมห้อง อ่ายายไหมพาชิมพาเที่ยวก็สวัสดี ทุกคนค่ะขอบคุณห้านาที